ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอเอ่อ พับจีไส้กรอกอีกเช่นเคย อี พี ที่สองนะครับ อืม โอเคครับเข้าสู่แมปแล้วครับ อืม โยกไปเอ้าโยกโยก เจอผมเล่น สองสามตาแล้วเจอแต่บอทครับกดโซโล่ ถ้ากดทีมนะครับก็ เออไปที่แชทโลกแล้วก็กด เข้าทีม กดทีมมันจะเจอแต่คนจริงนะครับ ผมกดโซโล่มีแต่บอท โอเคครับ โอเคมาแล้ว เอโดดเลยแล้วกัน อืมตรงไหนนี่นะตรงนี้แล้วกันนะ โอเคครับ แค่ถึงที่ครับโอ้ ปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหน เออได้ลูกซองมาครับ ชึบ อืม มีอะไรอีก เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ เออ อ๋อได้อะไรวะปืน ปืนอะไรไม่รู้ นี่ยาสโคป โอ้กระสุนลูกซองเพียบเลย ชึบ กระเป๋าได้ มาแล้ว ฟาร์มชิวๆไปครับ อ้าว มีคนมา มีคนมา โอ้ยข้างบนนะ ยิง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 โอ้โหยิงไม่โดนเลยเออตายละ ได้ยามากับหมวกสองเออหมวกสองครับ โอเคฟาร์มต่อครับโอ้ส่วนเขียว เอาได้เกาะสามเอ้ยได้หมวกสามเฉย โอเคครับ ฟาร์มชิวๆไป ไม่มีคนมาอีกแล้ว ใครบินมาเนี่ย โอ้โหอยู่บนฟ้าอีกแล้ว ยิงบอทสองตัวแล้วครับ เก็บยาไป อืม โอเควงจะมาแล้ววงจะบีบแล้ว เดี๋ยวเราไป ในวงแล้วกัน เฮ้ย โอ้ ยาเพียบเลย เอ๊ะใครยิงใครยิง เอ้าหายไปไหน เออเอาใครบินใครบินมา ยิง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 เอ้าไม่ตายเออโอเค เก็บยามาหนึ่งกระป๋อง เครื่องเดิมครับเครื่องเดิม เอ๊ะอันเดี๋ยวนะอันนั้นอะไรอ่ะมันคืออะไรเนี่ย อืมมันคืออะไรปืนเหรอ อืมใช้ยังไงอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อ อ๋อแรงเดี๋ยวเล็งไปในวงก่อนครับ ชึบ กด ไปเลยพิว โอ้โห โอ้โห ถ้ามีคนอยู่ผมว่าตายแน่เลย ลงอย่างนี้ มันอุกกาบาต พุ่ง ลงมาเลย โอเคครับ ก็เราอยู่ในวงแล้วครับเออแล้วมีใครเดินมาบินมาเนี่ยเออ อยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่ไง เอ๊ ตอนนี้ก็เหลืออีก สามคนใช่ไหมเออสามคน อีกสามคนนะครับ มีแต่บอทนะครับ เออมีอะไรมั่งเนี่ย โอเคไปหาคนกันต่อ เอออยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ้าว ตอนนี้เหลือสองเหลือสองคนนะครับหนึ่งต่อหนึ่ง เอ้ มีคนเอ้ามีคนมามีคนเดินมามีคนเดินมา อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ใส่อยู่ล่างนี่แหละโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว โอเคครับบอทครับ โอเคครับก็ได้ที่หนึ่งไป ชึบ เก็บของต่อ ก็ใครที่จะโหลดมาเล่นนะครับก็ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปนะครับ ดาวน์โหลด apk แล้วก็โหลดแอป Tap มาครับแต่ตอนนี้ไม่รู้แอป Tap เออดาวน์โหลดได้หรือยังครับ ก็ไปลองไปดูดาวน์โหลดดูนะครับในแอป Tap ก็สำหรับวันนี้ ก็ขอฝากติดตาม ช่วยกดไลค์กดแชร์ ให้ผม ด้วยนะครับ ผมจะได้มีแรงบันดาลใจในทำคลิปต่อครับ สำหรับวันนี้ขอลาต่อไปก่อนนะครับสวัสดีครับ